ฮ่าเป็นยังไงล่ะขนาดข้ายังไม่กล้าไปยุ่งกับปีศาจน้อยนั่นเลยพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องเจอกับหายนะจากบางสิ่งในตัวของเขา มันก็แค่เศษดินแค่ตัวเดียวข้าจะสังหารมันเดี๋ยวนี้แหละ ฟุ่ม กระบี่เล่มนั้นมันไม่จริงข้าเคยเห็นมันมาก่อน ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่กันงั้นแสดงว่าเขายังไม่ตายสินะมันเป็นไปได้ยังไงเขาถูกสองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามล่าไม่ใช่หรอ มันนานแค่ไหนกันแล้วนะเฮ้ พวกเจ้าทุกคนไปเอาความกล้ามาจากไหนกันถึงได้ทำร้ายเขาข้าให้เวลาพวกเจ้า3ลมหายใจในการทำลายการบ่มเพาะซะสำหรับผู้นำทั้ง4นิกายและผู้นำหอทั้งหมดจงฆ่าตัวตายซะไม่เช่นนั้นข้าจะทำให้พวกเจ้าทุกคนพบกับความทรมานที่น่ากลัวกว่าความตาย นั่นจักรพรรดิแห่งการทำลายล้าง ศิษย์พี่การที่ท่านอยู่ที่นี่งั้นแสดงว่าท่านยอมรับในตัวเขาแล้วใช่ไหมชินหนานในที่สุดเจ้าก็ทำให้ศิษย์พี่ยอมรับได้ ชายชราคนนี้เป็นใครกันเขตแดนที่สองขอบเขตทรราชช่วยกันสร้างแต่เขากลับทำลายได้ง่ายๆเพียงแค่สะบัดมือ ลุกขึ้นมาเถอะข้าจะจัดการทุกอย่างเอง ท่านผู้อาวุโสเหตุใดท่านถึงมาอยู่ที่นี่กันช่างเรื่องนั้นก่อนเจ้าควรจะเรียนรู้อะไรบางอย่างจากเรื่องในครั้งนี้ หมดเวลาแล้วเฮ้ อึกอ้า ตายซะ บึ้ม ท่านจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างข้ายอมรับผิดแล้วได้โปรดให้โอกาสข้าทำคุณเพื่อทดแทนด้วยเถอะท่านจักรพรรดิพวกเราไม่มีส่วนกับเรื่องในครั้งนี้พวกเราทำไปก็เพราะว่าถูกโอหยางบาบังคับ ข้าลืมบอกไปว่าข้าชอบฆ่าคนที่อ่อนแอที่สุดและอย่าคิดที่จะหนีการหนีนั้นมีแต่จะทำให้พวกเจ้าเจ็บปวดมากขึ้นจงนั่งนิ่งๆและรอความตายซะ ฟุ่ม แยกกันหนีเร็ว ข้าอุตส่าห์เตือนด้วยความหวังดีว่าอย่าหนี ฮึบ สึก แค่พริบตาเดียวก็สังหารสองขอบเขตเหนือฟ้าได้แล้ว ข้าหนีมาไกลตั้ง100 ลี้แล้วข้าน่าจะรอดแล้วนะสึบ แล้วพวกเจ้าทั้งสองคนล่ะจะเอายังไงเพราะผู้อาวุโสข้าเป็นประมุขของนิกายจิตวิญญาณเป็นไปได้ไหมที่ ไม่มีทางเจ้าคือโอหยางบาใช่ไหมเจ้าคือคนที่บอกให้ฉินหนานคุกเข่าลงงั้นข้าจะให้โอกาสกับเจ้าคุกเข่าแล้วขออภัยต่อฉินหนานซะข้าจะใจดีแล้วทำลายเพียงการบ่มเพาะของเจ้าทิ้ง